กินข้าวกับก้อยหอยก้อยหอยจะหมดแล้วเจ๊ เนี่ยก้อยหอยจานหนึ่งก็จะหมดแล้วเนี่ย มาเจ๊นวลจันทร์มากินก้อยหอยกันเนาะ เจ๊นวลจันทร์ก็อีกท่านหนึ่ง กดติดตามมาเด้อขอบคุณค่ะเพื่อนบอกเออเออเออ น้องแมวบอกเออเออมอง เขาก็อยากกินจังเลย แซ่บแซ่บ แต่รู้สึกว่ามันเหนียวอ่ะ ก้อยหอยมันเหนียว อันต้องเป็นหอยแบบ หอยจุ๊บเนาะ หอยจุ๊บแล้วเราแบบเอามาก้อยใหม่ๆมันจะอร่อย พี่นวลจันทร์บอกว่าแซ่บบอแซ่บแซ่บพี่นวลจันทร์ผักหมดเก็บเป็นกำมังกับพี่นวลจันทร์ ผักหมดเป็นกำมัง แซ่บแซ่บ สวัสดีเพียว เป็นเพื่อนกันนะลูกน้องเพียว น้องเพียวกับน้องกินขนมเป็นเพื่อนกัน สวัสดีน้องกินขนม เรากินข้าวอยู่บ้านเราก็มีความสุข พี่นวลจันทร์บอกก็ พี่นวลจันทร์ก็เอาน้องเป็ดมาเล่นแล้วดวงตาสวรรค์ก็เยอะ กำลังใจให้นะคะพี่นวลจันทร์สู้ๆ น้องแมวบอกอู้อู้ เนี่ยพี่นวลจันทร์ไอ้หนูต้องซื้อแล้วเนี่ยน้องแมวพี่ต้องซื้อกระถินน่ะ ที่ เขาเอามาขายแล้วก็ไม่ค่อยแก่ด้วยดูเม็ดมันก็นิดเดียว ขอบคุณค่ะดู แล้วมันก็บอกยากดิเม็ดกระถินนิดเดียว ดู กระถินมันไม่แก่เนาะ มันยังอ่อนๆอยู่เห็นไหมแล้วมันก็ปอกยาก อร่อยสตอบ้านเราอะ ป้าป่าสลีบอกว่า คุณนวลตาสวัสดีคุณนวลจันทร์คนสวยเอ้ย <laughs> นวลจันทร์บอกว่าต้องเอา เมล็ดใช่เจ๊มันไม่แก่ไงเนี่ย มันไม่มี ต้องดูละ ต้องซื้อมา มันมีแต่แบบนี้ น้องอยากกินน้องก็เลยซื้อ ต้องซื้อนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อยู่ที่กรุงเทพดิอยู่บ้านพี่นวลจันทร์นี่ไม่ต้องซื้อนะไปเก็บเอาข้างรั้วบ้านน้องแมวก็ไม่ต้องซื้อไปเก็บเอาข้างรั้ว บ้านพี่ต้องซื้อ ที่อยู่หอคอยเนาะ เฮ้ยถ้าอยู่สกลนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะเนี่ย อร่อย กินแล้วก็เพลิน ใช่ใช่ใช่ กินแล้วมันเพลินข้าว ข้าวนิดเดียวก็กินไม่หมด กินทั้งหมดสงสารข้าว ป้านัท น้องกินด้วย มามาป้านัท หนูกินในนี่ อ๋อ ป้านัทสวัสดีจ้า ไม่เห็นป้านัทขึ้นไลฟ์ตอนเช้าเลยหลายวันละ เมื่อก่อนนอนตื่นมาต้องไปเฝ้าบ้านป้านัททุกวันเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นป้านัทป้านัทไหลเลย สมัยก่อนตื่นมาแล้วโอ้โหเข้าบ้านป้านัทเป็นบ้านหลังแรกเลยตื่นเช้ามาเนี่ย ป้านัทอะไรตอนเช้า ให้ชมน้ำพุมั่งชมเย็บผ้ามั่ง แล้วก็ชมแล้วก็น้องก็จอดไว้ ป้านัทบอกว่าสวัสดีคุณนวลจันทร์ป้านัทสวัสดีทุกบ้าน ป้านัทไปต่างจังหวัดกลับมาแล้วเหรอ เพราะว่าป้านัทบอกว่าป้านัทไปงานศพคุณตาหรืออะไรสักอย่าง ป้านัทเลยบอกว่าป้านัทไม่ได้ขึ้นเวทีก็ไม่เห็นป้านัทหลายวันจริงนะ พี่นวลจันทร์บอกว่าสวัสดีป้านัทป้านัทสวัสดีทุกคนนะคะทักทายกันนะคะ เพราะว่าเราเหมือนเราก็ไม่ เหมือนว่าเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ หยุดไปเกือบ2 อาทิตย์เพิ่งมาขึ้น ไลน์ ขึ้นไลน์ได้2 วัน อืม เพิ่งมาขึ้นไลฟ์ได้2 วันเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวน้องไปหาเดี๋ยวหนูไปหา เพราะว่าหนูก็ไม่เห็นป้านัทไง ตั้งแต่ป้านัทผ่านสำเร็จมาก็ไม่ค่อยเจอ ไอ้อย่างป้านัทก็มันก็มาไลฟ์ มาระบายความในใจ คนไหนเราไปไม่ฮอดก่อนไม่ถึงก็อย่ามาน้อยใจเราเด้อเดี๋ยวก็ไปทุกบ้านแหละค่อยๆไป แต่เราก็เหมือนน้องแมวว่า จะให้เราไปช่วยทุกบ้านมันก็บางทีโอ้โหเพื่อนทั้งคนทั้งโลกนี้มีเยอะแยะเนาะ